สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมPoke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกคนมาดูกิจกรรมใหม่นะครับก็ประจำวันอังคารนะครับก็ มีกิจกรรมเข้ามาอยู่ 2-3 อย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่นะ Plern Zone เกมมิ่งนะฮะแล้วก็ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปกดติดตามให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมนี้อยู่นะครับรับชมคลิปอื่นเกมนี้ได้ playlist ครับผม Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะโอเคเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับ กิจกรรมเรามาเริ่มกันที่สุ่ม10 ครั้งกันก่อนวันนี้เป็นคิวของทาปูบูลูนะโอเคก็เป็นโปเกมอน buff ธาตุพืชนะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งในคลิปถัดไปนะฮะ ก็มาสุ่มกันได้นะการันตีเทพเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมใช้เพชรโอ้ยมาแล้วครับเป็นกิจกรรมใช้เพชรได้ไป max นะครับผมสูงสุดเนี่ยนะครับ800 1,000 1120 1155 1175 1185นะครับโอ้โหได้เป็นพันใบเลยนะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใบ max นะหายากมากๆนะ โอเคกิจกรรมถัดไปนะก็จะเป็นวงล้อนะครับเป็นวงล้อ hoopa นะครับผมก็เป็นกิจกรรมเติมเงินสะสมเพชรนะครับก็หมุนได้วงล้อ hoopa นะมา นานๆจะมาทีนะครับไม่ได้มาบ่อยๆนะสำหรับ hoopa ตัวนี้นะก็มาลองสุ่มกันได้ครับเริ่มจาก1ชิ้น ยันไปถึง hoopa เป็นตัวเลยนะมาเป็นตัวเลยนะครับผมโอเค ต่อมาเติมเงินเรื่องรางวัลนะครับมาแล้วครับ เติมเงินเรื่องรางวัลนะครับ600เพชรเนี่ยนะครับรางวัล A จะเป็นตัวปั๊ม Z นะครับรางวัล B เนี่ยจะเป็นผลไม้ขั้นสูงนะครับ 1,000 เพชรก็จะได้จำนวนเพิ่มขึ้นนะครับอีกเท่าตัวนะครับ แล้วก็ 2,000 เพชรก็ได้สูงสุดถึง 1,500 ก้อนเลยนะที่เป็นปั๊ม Z นะแล้วก็ผลไม้นะครับระดับสูงนะครับ ได้มากกว่าทั่วไปนะครับปกติ30เท่านะก็ได้อีก80ชิ้นนะครับผม ต่อมากิจกรรมกองทุนจำกัดเวลาครับก็ยังอยู่ครับเป็นพิมาเดียก้าสติกเกอร์มาสเตอร์นะฮะ แล้วก็แถมเพชรให้อีก 1,000 นะในราคา 6,250 เพชรนะครับผม ก็ยังอยู่นะครับต่อมานี่ครับกิจกรรมเข้ามาใหม่ก็จะมี เซียมซี นะครับผมก็ทำนายฟรีกันได้นะก็มีระดับเสมอนะครับสมหวังน้อยสมหวังแล้วก็สมหวังมากนะ ในส่วนของเสมอเนี่ยจะมีผลไม้ให้นะครับ550เลยนะแล้วก็บัตร EXP 110หินทักษะรัด12แล้วก็หีบประดับนะครับสีทอง20นะครับ สมหวังน้อยจะมีใบแม็ก150ใบนะแล้วก็หีบอุปกรณ์เลเวล 3-5 นะแบบสุ่มนะ3อันนะครับแล้วก็นี่ครับบัตรจับระดับสูงนะ12ใบแล้วก็นี่ครับHidden Machine นะครับระดับ Master นะ ก็จะสุ่มเลเวล2 3 4นะครับแบบใหม่นะฮะแล้วก็สมหวังนี่จะเป็นนี่เลยครับตัวปั๊มแซดตัวนี้ดีมากนะครับผม น้องๆหลายคนเนี่ยนะครับเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับพลังขึ้นเป็นแสนนะบอกก่อนนะครับมันได้เยอะจริงๆนะแล้วก็Golden Battle Cap นะครับเอาไว้ใส่คะแนน stat โปเกมอนนะแล้วก็นี่ครับ Heady Machine ครับระดับเลเวล4นะฮะผม 100% ครับไม่ได้แบบสุ่มแบบนี้นะอันนี้ 1 อันนี้ 2 3 4 นะอันนี้เลเวล4เลยนะครับแล้วก็ ได้ถึง10 อันนะ ส่วนนี้เป็นฟักทอง 50 นะครับผมส่วนรางวัลใหญ่สุดก็คือนี่เลยนะครับ ดาวนะครับดาวด่านเฉพาะนะครับเมื่อเริ่มต้นแต่ละ turn มีโอกาส 50% จะเพิ่ม 30% ติด critical 2 turn นะถือว่าดีมากๆตัวนี้ เดี๋ยวเรามาทำนายฟรีกันมันให้ฟรีด้วยนะ <laughs> ครั้งแรกนะครับ <laughs> ได้เสมอนะครับก็ได้รางวัลกากสุดก็คือผลไม้ได้ประจำนะก็ไม่เป็นไรได้ผลไม้ไปอัพนะครับผมต่อมาหีบเซอร์ไพรส์นะครับหีบเซอร์ไพรส์เนี่ยเติมเงินนะครับภายในวันนะครับ 2,000 นะได้ บัตรแฟชั่นล็อกเก็ตนะครับอันนี้แน่นอนไปแลกของแน่ๆแหละนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าแลกอะไรได้นะครับผม ถัดไปนะครับก็มีฟื้นฟูนะฮะทรัพยากรนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็หลักๆก็จะฟื้นฟูพลังกายกันนะ ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมปาฏิหาริย์ นี่ไงบัตรแฟชั่นเมื่อกี้ไงนะครับมาแลกฟักทองได้80โอ้โหคุ้มไหมเนี่ยเติม 2,000 เพชรได้80อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ใช่สายเติมเนาะก็ถ้าใครบอกว่าถ้ารู้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มไงก็แนะนำกันมาได้นะครับผมตรงนี้ ต่อมานะครับใช้ฟักทองนะครับ25 ฟักทองครับแลกสติกเกอร์ master ของ hoopa ได้นะครับแน่นอนมีกิจกรรมของ hoopa เนาะก็ hoopa สติกเกอร์ master ก็ต้องมีนะครับก็แลกได้4ชิ้นก็คูณกันไปเลยนะ75คูณ4เอ้ย75คูณ25นะฟักทองที่เราต้องใช้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นอาวุธของ hoopa นะครับผมก็จะเป็นเหยือกลงโทษนะตัวนี้นะฮะก็200ฟักทองนะแลกได้เป็นไอเทมบวก6นะฮะ แล้วก็นะฮะ ไอ้นี้เป็นไอเทมพัฒนาร่างนะครับผมก็ใช้10นะ10ฟักทองนะครับผม ต่อ1ชิ้นนะดูให้ดีถ้าต่อ1ชิ้นนะมันใช้ทั้งหมด90เปล่านะครับผมลองคูณกันไปดูนะครับ ต่อมานะครับผมก็เอาไอหมูตัวนี้มาแลกใบแม็กได้นะครับแล้วก็มีเศษตัวนี้นะครับสายยานะแลกใบแม็กนะครับกรอบรูปนะฮะกรอบรูปตรงนี้อวตาร2018แลกใบแม็กได้100กรอบรูปนี้ก็แลกได้100 100กรอบรูปทั้งนั้นเลยนะครับกรอบรูปพวกนี้ได้จากไหนนะครับได้จาก ป้ายการต่อสู้นะครับผมป้ายการต่อสู้เนาะ ป้ายการต่อสู้ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยผมมีไอ้ใบหนึ่ง นี่ไงผมมีกรอบ อะไรอะโนเอลอยู่นะครับแลกใบแม็กได้100นะ <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับมันตอนนี้ไม่มีฟักทองอะเนี่ยใบแม็กใบแม็กหมดเลยอะดูดิกรอบรูปใบแม็กกรอบรูปใบแม็กกรอบรูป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 ทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ไงมาแล้วนะครับ กรอบอะไรเนี่ยนะครับ อ๋อกรอบอะไรอะมินิซิโอนะครับแลกฟักทองได้400นะกรอบหัวใจก็ได้400นะครับผมใครมีนี่โคตรดีเลยปกตินะครับไอ้กรอบตรงนี้มันจะเป็นกรอบที่เราเติม pass นะมันจะไม่ได้อยู่แถวบนนะครับมันจะอยู่แถวล่างนะ มันจะอยู่แถวเติมเงินนะครับ ถ้าเป็นสายฟรีจะได้กรอบรูปข้างบนส่วนใหญ่มันจะไปแลกฟักทองได้นี่ไงถ้าเป็นกรอบบนเนี่ยมันจะแลก160นะครับกรอบล่างจะแลกได้400เห็นปะมันจะต่างกันนะครับส่วนใหญ่ ผู้เล่นบางคนก็ส่วนใหญ่จะได้เป็นนี่แหละเนี่ยกรอบ5ปีเนี่ยก็เพิ่งใช้ไปรอบที่แล้วนะก็เลยไม่มีแล้วตอนนี้นะ ก็160นะครับผม เนี่ยกรอบ4ปีนี่ไงกรอบ4ปีนี่ไงกรอบ4ปีของเดือนนี้พอดีนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดพาร์ทรีบกดเลยนะ กดพาร์ทเลเวล100นะครับใช้เพชรกดนะมันจะได้นี่เลยนะฮะฟักทอง160เลยนะ ทำเล่นไปนะครับอีก ID นึงอ่ะผมมีนะ ID นี้ผมเหมือนจะใช้งานไปแล้วผมเอาไปซื้อยูโนวามานะครับน่าจะหมดแล้วล่ะนะครับ ID นี้อ่ะโอเคนะครับกิจกรรมก็หมดแล้วประมาณนี้นะครับผมก็ไปลองทำมาดูนะครับ หลักๆเลยวันนี้ก็มี hoopa เข้านะแล้วก็มีกิจกรรมแลกฟักทองต่างๆมีกิจกรรม เซียมซี อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคผมก็ก่อนจะจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ